กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่น้องบีเนาะพี่น้อง มาพบกันยามลงแรงพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาตั้งแต่เรียกรวมอยู่ครัวเนาะ เฮาก็มาเพาะน้องปูแป้ง แล้วก็น้องบีพากันกินสมอยู่พี่น้องเอ้ย กินสมยามแรงก็มากินน้ำเพิ่นอยู่
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าสบายดีป่าลุง
ตอนนี้เฮาก็ น้องปูน้องแป้งกำลังสิลงไปซอยนะสาวเฮ็ดเวียกเนาะ สิไปขุดกุ้มปลูกนั่นแหละพี่น้องปลูกบักถั่วมักแตง ปลูกพี่สังแหน่กะ มักถั่วมักแตงเป็นเป็นผักเป็นหยังแหละมักถั่วดอกถั่วดินนี่แหละพี่น้อง ไปไปกันเลย เสือแจไว้พอ ตอนนี้เรากำลัง ย่างลงไปพอเพิ่นเฮาก็มาแต่โรงเรียนเนาะพี่น้อง ก็สิลงไปซอยน้าสาวก็แม่ใหญ่พัก เฮ็ดนานพักนานหยาแหละพี่น้อง ปลูกมักถั่วมักแตง ข้าวโพดสาลี ปลูกพอได้อยู่ได้กินถ้ากันนั้นก็พอได้ขายรายได้เล็กๆน้อยๆพี่น้อง ผมก็กับทางสิสัมภาษณ์น้องปูน้องแป้งกับน้องบีเนาะพี่น้องว่า ใหญ่มากนี่ สิแปลว่า อยากเป็นหยังความฝันของเพิ่นนะ โอ้ แบบน้อยคือดูแท้แบบน้อย แบบน้อยคือดูแท้ เอาไปดีปะลุง
กล้องมาต้องดูหน่อยกันหน่อย
ไปดีปะลุงดูลูก ไปดีแล้วแม่ลูก แบบน้อยดูเลยพี่น้อง เอาคุดคุด สานั้นพักซอยนะเช้าน่ะโอ้ยผู้ มาถลาคุดอันกบเลยพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ขุดกบเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งขุดกบทั้งขุดนานพักไม่ใช่เสียมไปเอามาแล้วแม่อีน่ะ เอาผู้
เอาเสียมาบังดูบี้ลำ คือบังกบเจ้ามีกบบ่จักหูมันที่
อันจะจึงๆด้วยฮะ อ้าว แบมแบมกันเลยดูเป็นตะหน่ายพี่น้องเลย
ว่าที่เป็นสัญญาณแจ้งดิ
บื้ย มันถุงไออยู่บ่ กบดังแข็ง
โง่โง่ต้นน้อย
โอ้ย
โอ้ตายพอ
เขียนหมูกันใหญ่โพด
โอ้โหคือว่างาม
นี่ ตอนนี้กำลัง สวนนั้นพักเขาแล้วและอันคุดอันคุ้มมักแตงหมกโมนมักอื้อนะ อ่ะสวสวนี่
โง่อะไรมาแป้งกันนะ
ทุบทุบเออทุบก่อนนะ เสียงตีกลองแรงตุ่มตึงตุ่มตึงตุ่มมุ้ยว่าซะ ม่วนเลย
โยอีหลง
เออ บีบีเข้ามาทางพี่พี่ นานใกล้ๆกันพี่
ป้าต้มแบบน้อย
ขุดนานพักอยู่พี่น้องเอ้ยคือลายนานเทปตาสีปลูกลายอยู่เลย ปนานพักเพิ่นก็นานน้อยๆออกจอกออกแจกอีกได้
มันอย่างงาม
ว่านั่นน่ะเนี่ย
งานใหญ่ได้
เฮาสิมาถามเนาะ ความฝันของเด็กน้อยบ้านนอกเพิ่นเวลาถ้าเพิ่นมีโอกาสเรียนจบเพิ่นสิอยากเป็นหยังพี่น้อง เริ่มจากไผดีเนาะ เริ่มจากบีบีบ่ เริ่มจากกระปูเริ่มจากกระแป้ง
เอาแต่แป้งก่อน อากบู
เอากระปูแล้วเพิ่นไก่ นะพี่น้อง ทางกระปู บอกกระปูถ้าเรียนจบถ้ามีโอกาสได้เรียนจบอยากเป็นหยัง ฮะ
อยากเป็นทหาร
โว้ เพิ่นกูเป็นตาย้านแท้ อยากเป็นทหารพี่น้อง น้องข่อยอยากเป็นทหาร โอ้ไม่ธรรมดาเลยโอ้นผู้น้อยๆน่ะก็เก่งนะพี่น้อง อันนี้นะอยากเป็นหยังอันนี้นะ อยากเป็นตำรวจบ่ดุ โอ้น้องปูน้องปูอยากเป็นทหาร คิดจังได๋จังอยากเป็นทหาร ฮะ ว่า เป็นหยังจังอยากเป็นทหารบัดนี้ บ่
อยากอากันอยากเป็น
อยากเป็นซื่อๆห่วย กูก็ยอมแล้วคะแนน <laughs> อยากเป็นซื่อๆว่าซั่น กระแป้งเด้กระแป้ง อยากเป็นหยังกระแป้งนี่
อยากเป็นครู
โอ้กระแป้งอยากเป็นครูยังว่าเนี่ยก็ยังดียังเป็นครูเนาะครูครูซุมื้อนี้จบมสี่บ่ได้กินเงินเดือนนะ จบมสี่จบมสี่ได้เป็นได้ครูอนุบาลบ่ได้กินเงินเดือนนะพี่น้องเอ้ย เฮ้ยพูน มีความใฝ่ฝันแต่ละคนบ่คือกันเด้อพี่น้องบีบีได้บัดนี้
อยากเป็นหมอ
โว้ ไม่เท่าไหร่สนับสนุนอยู่บ่เนาะขายมากระโพดสาลี่ส่งร้านเฮียนเด้อใครอยากเป็นหมอนี่ บีบีอยากเป็นหมอเป็นหยังจึงอยากเป็นหมอ
ความฝันเจ้าหน่อย
อยากเป็นหมอคือหยังจึงคิดอยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอ
โอ้ บีบีอยากเป็นหมอพี่น้องความคิดไผเวิร์กพี่น้อง ผู้หนึ่งอยากเป็นทหารผู้หนึ่งอยากเป็นครูผู้หนึ่งอยากเป็นหมอ ความคิดของเด็กบ้านนอกพี่น้องแต่ก็ได้แต่คิดแต่ฝันเลยพี่น้อง เพราะว่า บ่มี บ่มีแบบว่าปัญญา <laughs> ส่งถึงขนาดนั้นดอกพี่น้องเฮ้ยซุมื้อนี้ค่าเทอมก็แพงแท้ ค่าเทอมอยู่บ้านนอกเฮาก็แพงอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แม่นสิถึกๆได้
อยากเป็นหมอบ่
อยากเป็นหมอก็ดีคือกันเด้เนาะ มี นั่นรักษาคน เอาให้น้องลูก ไปหาเอาใหม่คือเทียมละอัน เทียมตุ้ยเห็นเด้เทียมอ้วนหันเด้ ถ้าอันนั้นแบมแบมอยากเป็นหยัง ฮะ แบมแบม
แบมแบมเนี่ยจะเป็นเกษตรกรบ่แบมแบมอืม
โอ้ เกษตรกร อยู่อย่างพอเพียงแบมแบมว่ะ บ่แบม สิเป็นเกษตรกรอยู่อย่างพอเพียงปลูกมะม่วงบักแตงน้ำมันเมทลาอยู่บ่ อ้จ้าเพิ่นว่า เออโย่ น่ะ ผู้เกษตรกรเพิ่นว่าฝรั่งนะพี่น้องโน่ว่าซั่น
เครียดเครียดเครียด เครียด
เกษตรกรว่าฝรั่งบัดผู้สิเป็นครูเป็นหมอเป็นทหารนี่ว่าฝรั่งบ่เป็น <laughs>
ไอ้แบบ no no no
ไม่ใหญ่พู ไม่ใหญ่มัดอันน่ะอยู่พี่น้องมัดผู้อาอยู่
ฮะ
อีเวิร์ดคือบ่ไปอันซอยจับอันน่ะซอยอีแม่ซะ
อันที่ปลูกกันนั่น
ปลูกหมักแตง
แป้งตะกี้น่ะเห็ดเป็นคุ้ม
ปลูกหมักแตงหมักถั่วแล้วแล้วปลูกเริ่มปลูกแล้วนี่สี่คู่แล้วนี่
ในหมึกแตงทงหนึ่งเศร้าหาในเฮ้ย
อืม
อุ้ยอยากเป็นลมสลัด
โอ้ยก็ห้องหาพันกีบเครือเดียวก็ได้แหละค่ะหาพันกีบค่ะ น้องพี่น้อง <laughs> ทงละหาพันกีบเพิ่นอยากได้หลายหัวได้เศร้าหาในหันติ มันก็บ่ได้แหล้วอยากได้หลายกว่าหัน
คือได้หลาย
ก็สิปลูกหลายแท้อันผักก็ดิ
สิปลูกกระเทียม
อืม เนาะปลูกกระเทียมก็ดีเลยเนาะมันจังบ่ได้ซื้อซื้อก็แพงๆซะได้กระเทียมก็นี่ คันมีหลายก็พอสิก็พออันปลูกไปอยู่
ผักบัวน่ะปลูกบ่หลายละผักบัวปลูกมันก็
แม่นแล้วนะปลูกก็เพิ่นสิได้แนวได้นาวเด้ มีแต่วีบรีบเบิดจักเป็นแนวใดพี่น้องเฮ็ดแนวใดอันหัวผักบัวจังสิบ่รีบ ผู้ใดมีแบบว่า มีประสบการณ์ทางด้านนี้เนี่ยพี่น้อง ฝากมิ่นฝากไล่มาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก่อนน่ะนะ จับเขียนต่อยปากกันแล้วพี่น้องเอ้ยมันเป็นแล้วชูนะ มันเป็นแล้ว
มันโพดอะไรมันโพดบ่เป็นแหละ
เออ มันโพดเป็นเลย โอ้ร้านเคยเราไปซอยได้เฮ้ย ร้านเคยเราไปซอยผู้แม่ใหญ่กับอันผู้ใหญ่อันวีผู้มัดแยงอยู่ทางผู้
เคยเราก็ดูเหอะ
อ้อมอ้อมเบิดทีบเลยผู้บัดไก่พออยู่ในชูแค่อ้อมไก่ไว้พี่น้องเอ้ย <laughs> เราสิขังไก่ไว้อุตส่าห์ว่าสิอันนั้นอุตส่าห์ว่าสิ ว่าสิเอาอันขอไปอ้อมมันอยู่ในสวนออกจอกนั่นก็สิบ่ได้ดอกเนาะเบิดแหละ
บ่พอซักเลย
น่ะโอ้ย
เนาะใช่นั่น
มันก็บ่ได้ปลูกเท่านั้นแหละเนาะพี่น้องมาขอเอาเฮาบ่ดู เฮาก็สิมาขุดคุ้มนี่แหละปลูกจักสองสามนานดอกบ่หลายดอก
กระเทียมหยาเอากระเทียมให้
อ่าขุดขุดสัวสัวตะตอกอันนั้นน่ะมันเป็นก้อนกะตี้ให้มันแตกๆมันหมุนเออ
ของอันพี่การระปุสิบเอ็ดสิบสองนานได้ละ
อืมเราบ่ได้ซื้อติเนาะกระเทียมน่ะ กระเทียมกับกระเทียมน้อยซะมันก็หอมได้
ตามนานก็ยังได้กินเฮิงเติบพี่การ เคยตำมา
ไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องบีในเด้อพี่น้อง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ปูแป้งแล้วก็บีบีนี่เด้อพี่น้อง
อยากเป็น
พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยผู้หนึ่งอยากเป็นทหารผู้หนึ่งอยากเป็นหมอผู้หนึ่งอยากเป็นครู ก็ติดตามกันต่อไปผู้ใดความฝันผู้ใดสิเป็นจริงกันพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องอ่ะบ๊ายบาย
ตัวนี้หอยจริงล่ะ